น้ำมะนาวเชื่อว่าใครหลายคนรู้จักเครื่องดื่มชนิดนี้เป็นอย่างดี รู้แต่ว่าคนเขาบอกมาดื่มแล้วมีประโยชน์ สุขศึกษาน่ารู้วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จัก 10 ประโยชน์ของน้ำมะนาวกันครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปสุขศึกษาน่ารู้มีสาระสุขภาพดีๆส่งผ่าน และนี่คือ 10 ประโยชน์ของน้ำมะนาวครับ 1. ช่วยในการย่อยอาหาร ส่วนประกอบหลายอย่างในมะนาวจะช่วยกระตุ้นตับในการผลิตน้ำดีที่จำเป็นต่อการย่อยอาหาร นอกจากนี้ยังช่วยชะล้างสิ่งที่ไม่พึงประสงค์และขับสารพิษออกจากร่างกาย การดื่มน้ำมะนาวอุ่นทุกวันจะช่วยบรรเทาอาการจุกเสียด เรอท้องอืด ท้องผูก และท้องเสีย เนื่องจากน้ำมะนาวนี้จะช่วยกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้นั่นเองครับ 2. ช่วยลดน้ำหนัก หากคุณกำลังพยายามที่จะลดน้ำหนัก การดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆกับน้ำผึ้งอาจทำให้คุณบรรลุเป้าหมายได้ เนื่องจากน้ำมะนาวมีเพคตินสูง ซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกอิ่มท้องนานขึ้น เมื่อผสมกับน้ำอุ่น น้ำผึ้งกับมะนาวจะมีความเป็นด่างมากขึ้น และจะช่วยลดน้ำหนักได้เร็วขึ้นนั่นเองครับ 3. ช่วยให้ผิวพรรณผ่องใส การดื่มน้ำมะนาวอุ่นเป็นประจำจะช่วยฟอกเลือดและกระตุ้นการเติบโตของเซลล์เม็ดเลือดใหม่ มะนาวมีวิตามินซีสูงและมีสรรพคุณเช่นเดียวกันกับสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆ ซึ่งทำให้ผิวพรรณปราศจากริ้วรอยและจุดด่างดำ นอกจากนี้ยังช่วยซ่อมแซมร่างกาย ต้านเชื้อแบคทีเรีย และกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในการบำรุงผิวได้อีกด้วย 4. ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน เนื่องจากมะนาวอุดมไปด้วยวิตามินซี มะนาวจึงช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันและป้องกันโรคหวัดกับโรคไข้หวัดใหญ่ได้ นอกจากนี้ยังช่วยดูดซึมธาตุเหล็ก ซึ่งเป็นสารประกอบที่จำเป็นต่อระบบภูมิคุ้มกัน และที่สำคัญมะนาวมีสารซาโปนิน ซึ่งมีคุณสมบัติในการต้านเชื้อจุลินทรีย์และป้องกันการติดเชื้อได้ครับ 5. ดับกลิ่นปาก กรดของมะนาวเมื่อรวมตัวกับสรรพคุณทางยาของน้ำผึ้งและน้ำจะสามารถกำจัดกลิ่นปากได้ เนื่องจากจะไปกระตุ้นการผลิตน้ำลายเพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งเป็นตัวการของกลิ่นปาก นอกจากนี้น้ำมะนาวยังสามารถกำจัดฝ้าขาวบนลิ้นที่มักเกิดขึ้นในตอนที่คุณหลับได้ด้วย ฝ้าขาวนี้คือเศษอาหารที่เน่าเปื่อยและเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นปากนั่นเองครับ 6. ปรับค่า pH ให้สมดุล มะนาวเป็นหนึ่งในอาหารด่างที่ดีต่อร่างกายมากที่สุด เนื่องจากมีทั้งกรดซิตริกและกรดแอสคอร์บิกที่ช่วยในการปรับค่า pH ให้สมดุล การดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำขณะท้องว่างในตอนเช้า จะช่วยกำจัดความเป็นกรดในร่างกาย รวมถึงกรดยูริกในข้อต่อ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของอาการปวดและการอักเสบนั่นเองครับ 7. ช่วยเพิ่มพลังงานให้ร่างกาย มะนาวมีสารอาหารที่จำเป็นในการบำรุงร่างกาย เช่น วิตามิน B วิตามิน C ฟอสฟอรัส โปรตีน และคาร์โบไฮเดรต นอกจากนี้ยังให้ความชุ่มชื้นและเติมออกซิเจนให้แก่ร่างกาย ซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวา กระปรี้กระเปร่าและสดชื่น มะนาวมีค่าประจุลบ ซึ่งจะให้พลังงานทันทีที่เข้าสู่ระบบทางเดินอาหาร ส่วนกลิ่นของมะนาวนั้นจะมีคุณสมบัติในการเพิ่มพลังงานและเสริมสร้างอารมณ์ครับ 8. รักษาอาการติดเชื้อในลำคอ คุณสมบัติในการต้านเชื้อแบคทีเรียของมะนาว ยังช่วยต่อสู้กับปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการติดเชื้อในลำคอ อาการเจ็บคอและต่อมทอนซิลอักเสบอีกด้วย ผู้ที่ดื่มน้ำมะนาวอุ่นทุกเช้าจะลดโอกาสเสี่ยงในการติดเชื้อในลำคอ รวมถึงปัญหาที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เช่น หอบหืด หากรู้สึกเจ็บคอก็ควรดื่มน้ำมะนาว ทั้งนี้การกลั้วปากบ่อยๆจะช่วยให้เห็นผลได้เร็วยิ่งขึ้นด้วยครับ 9. ควบคุมความดันโลหิตสูง ผู้ที่เป็นความดันโลหิตสูงจะได้รับประโยชน์มหาศาลจากน้ำมะนาว เนื่องจากฤทธิ์ของมะนาวจะช่วยทำความสะอาดระบบน้ำเหลือง รักษาความชุ่มชื้นให้แก่ร่างกาย นอกจากนี้โพแทสเซียมในมะนาวจะช่วยปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับ ผ่อนคลายความตึงเครียด และช่วยให้ความดันโลหิตของคุณอยู่ในระดับปกติอีกด้วยครับ และ 10. ทำความสะอาดทางเดินปัสสาวะกรดซิตริกในมะนาวจะช่วยล้างพิษและป้องกันไม่ให้ระบบทางเดินปัสสาวะอักเสบ รวมถึงควบคุมการติดเชื้อไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำ สรุปว่าการดื่มน้ำมะนาวสดเป็นสิ่งแรกในตอนเช้า จะทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นเพื่อสุขภาพที่ดีและเพิ่มพลังงานให้แก่ร่างกาย คุณควรดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำทุกวัน แต่ก็ต้องดื่มในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ เพราะอาหารทุกอย่างนั้นทานมากไปก็เกิดโทษกับร่างกายได้เช่นกันและหากชอบคลิปนี้อย่าลืมแชร์และบอกต่อ และอย่าลืมกด Subscribe สุขศึกษาน่ารู้ในช่อง YouTube ด้วยนะครับ